เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
คุณคิดว่าน้ำท่วมบ้านเราหนักแล้วใช่ไหม พักก่อน เพราะสิ่งที่เวียดนามเจออาทิตย์นี้ มันไม่ใช่แค่น้ำท่วม แต่มันคือนรกแตกกลางสายฝน 530 มิลลิเมตรใน 3 ชั่วโมง คุณพระช่วยกล้วยทอด น้ำมาไวกว่าหนี้บัตรเครดิต ดินถล่มทับรถบัสหายวับไปกับตา เจ็ดศพในพริบตาเดียว กาแฟเวียดนามที่เรากินกันอยู่ทุกวันกำลังจะกลายเป็นของหายากราคาแพงระยับ และไอ้เพื่อนบ้านขี้เคลมข้างๆ เรา เดี๋ยวมีสะดุ้ง มาดูกันว่า 4 วันที่ผ่านมา เวียดนามโดนยำเละขนาดไหน แล้วไทยเราจะรอดไหม หรือจะรอให้ถึงคิวเราบ้าง เอา เริ่ม นรกแตกที่ภาคกลาง เมื่อฟ้าพิโรธใส่เวียดนาม โอ้โห คุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้บอกเลยว่าใครที่บ่นว่าชีวิตแย่ ให้หันไปดูประเทศเพื่อนบ้านฝั่งขวาสุดของเราอย่างเวียดนามก่อนครับ เพราะตอนนี้สิ่งที่พวกเขาเจอมันไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติธรรมดา แต่มันคือหายนะระดับบล็อกบัสเตอร์ที่ไม่มีใครอยากจ่ายตังค์เข้าไปดู ภาพที่เห็นตอนนี้คือภาคกลางของเวียดนาม เละ เละเป็นโจ๊กเลยครับพี่น้อง จังหวัดลำดง ดักลัก ขานหัว และบินดิน หรือกวีเงิน สภาพตอนนี้ดูไม่จืด ฝนที่ตกลงมาเนี่ย ผมไม่อยากจะใช้คำว่าตกเลย มันเหมือนฟ้ารั่ว หรือพระพิรุณท่านลืมปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้หรือไงไม่ทราบ ตัวเลขล่าสุดฟังแล้วขนลุกซู่ยิ่งกว่าเจอผี ยอดผู้เสียชีวิตปาเข้าไป 16 ศพแล้วครับท่าน และย้ำนะครับว่ายังไม่หยุดนิ่ง ตัวเลขนี้ยังวิ่งขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมิเตอร์แท็กซี่ตอนรถติด บ้านเรือนกว่า 43,000 หลัง ฟังไม่ผิดครับ 43,000 หลัง พังยับเยิน จมบาดาล เสียหายแบบกู้ไม่กลับ นี่ยังไม่นับคนที่สูญหายอีกเพียบ ญาติพี่น้องร้องไห้ระงมตามหากันจ้าละหวั่น ทุกนาทีคือความเป็นความตายครับ แล้วถามว่าทำไมมันถึงหนักขนาดนี้ ก็เพราะไอ้ฝนบ้านี่แหละครับ คุณลองจินตนาการตามผมนะ ปกติฝนตกบ้านเรา ตกหนักๆ แป๊บเดียวระบายทันก็จบ แต่นี่พี่แกเล่นตก 530 มิลลิเมตรในเวลาแค่ 3 ชั่วโมง เฮ้ย บ้าไปแล้ว 530 มิลลิเมตรนี่มันระดับน้ำสูงครึ่งแข้งนะครับคุณ แต่มันตกลงมาภายในระยะเวลาแค่คุณนั่งดูหนังแอเวนเจอร์จบเรื่องเดียว ปริมาณน้ำขนาดนี้ ถ้าเป็นกรุงเทพเหรอครับ ฮ่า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  อย่าว่าแต่สัปดาห์เลยครับ ผมว่าชาติหน้าน้ำถึงจะลด ระบบระบายน้ำที่ไหนในโลกจะไปรับทันครับพี่น้อง ดินภูเขาที่มันอุ้มน้ำมานาน พอเจอแบบนี้เข้าไป มันก็เหมือนคนท้องเสียที่อั้นไม่อยู่นะครับ พรวดไหลลงมาทั้งโคลน ทั้งหิน ทั้งต้นไม้ กลายเป็นสึนามิโคลน กวาดทุกอย่างที่ขวางหน้า สัตว์เลี้ยงวัวควายเป็ดไก่ ตายเรียบกว่า 6,400 ตัว นี่ไม่ใช่แค่สัตว์ตายนะ แต่มันคือเงินเก็บทั้งชีวิตของชาวบ้านเขา ลอยไปกับน้ำหมดแล้ว สภาพภูมิประเทศภาคกลางของเวียดนามที่คล้ายๆ กับภาคตะวันออกหรืออีสานใต้บ้านเรา เจอแบบนี้เข้าไป บอกเลยว่าจุกจนพูดไม่ออก ความตายที่ไม่มีใครเชิญ รถบัสผีสิง และคุณยายนักสู้ มาต่อกันที่พาร์ทนี้ ผมบอกเลยว่าเตรียมทิชชู่ หรือไม่ก็เตรียมยาดมไว้เลย เพราะเรื่องนี้มันสะเทือนใจและสยองขวัญยิ่งกว่าหนังฆาตกรรม เรื่องแรก รถบัสสายมรณะ เหตุเกิดคืนวันที่ 16 พฤศจิกายน คืนนั้นฝนตกหนักอย่างกับฟ้ารั่ว บนถนนเส้นที่ 1 ทางหลวงสายหลัด รถบัสคันหนึ่งบรรทุกชีวิตคน 32 ชีวิต กำลังวิ่งฝ่าสายฝนจากดาลัดไปกุยเยิน ทุกคนบนรถคงแค่อยากกลับบ้าน อยากไปถึงที่หมาย แต่ใครจะไปรู้ว่ายมทูตดักรออยู่กลางทาง จู่ๆ ดินภูเขาขนาดมหึมา ที่มันอมน้ำจนบวมเป่ง ก็ทนไม่ไหว ถล่มลงมาใส่รถบัสคันนี้แบบตุ้มเดียวจบ ไม่มีการเตือน ไม่มีเสียงสัญญาณ มีแต่เสียงโครมครามและความมืดมิด มวลดินอัดก๊อปปี้รถบัสจนบี้แบน ผลลัพธ์คือ เจ็ดชีวิตดับคาที่ คนรอดชีวิตเล่าทั้งน้ำตาว่ามันเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที หายใจเข้ายังไม่ทันสุดปอด เพื่อนที่นั่งข้างๆ ก็หายไปแล้ว คิดดูสิครับ ความตายมันมาแบบ Delivery ส่งตรงถึงที่ไม่ต้องกดสั่ง มันคือความโหดร้ายของธรรมชาติที่ไม่มีคำว่าปราณีใครหน้าไหนทั้งนั้น เรื่องที่สอง คุณยายเลกับหลังคาหนีตาย ตัดภาพมาที่เขตตุยเฟือก เรื่องของคุณยายเลทีงอกสวน อายุ 75 ปี ยายแกอยู่กับหลานสาวสามคน น้ำมาไวมาก ไวยิ่งกว่าปากป้าข้างบ้าน แป๊บเดียวท่วมชั้นล่าง ยายต้องพาหลานหนีขึ้นชั้นสอง คิดว่าจะรอด ฝันไปเถอะ น้ำมันตามขึ้นมาติดๆ สุดท้ายที่พึ่งเดียวคือหลังคาบ้านครับคุณผู้ชม ยายวัย 75 ต้องปีนขึ้นหลังคา ท่ามกลางพายุฝน นอนกอดหลานฟังเสียงน้ำซัดโครมโครมอยู่ใต้ตีน คุณลองนึกสภาพ มืดก็มืด หนาวก็หนาว เสียงน้ำหลากดังสนั่นหวั่นไหว ยายนอนคิดว่าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของฉันไหม นี่คือเรื่องจริงไม่ใช่นิยายดราม่าหลังข่าว ชีวิตคนแขวนอยู่บนเส้นด้าย เพียงเพราะฝนตกหนักแค่ 3 ชั่วโมง มันยุติธรรมไหมถามจริง แต่ที่น่าเจ็บใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ ในขณะที่คนเวียดนามกำลังปีนหลังคาหนีตาย ไอ้พวกระบบแจ้งเตือนภัย หรือการจัดการน้ำเนี่ย บางทีมันก็ช้ากว่าเต่าคลาน กว่าจะรู้ตัวน้ำก็มาเคาะประตูบ้านแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก ขอเข้าไปหน่อยจ้า เข้ามาแล้วกวาดเรียบ นี่แหละครับ ความบรรลัยที่เกิดจากธรรมชาติ บวกกับความล่าช้าของมนุษย์
กาแฟขมปี๋และเขื่อนแตก หรือคนทำ มาถึงพาร์ทนี้ ใครที่เป็นคอกาแฟเตรียมตัวกระเป๋าฉีกได้เลยครับ เพราะหายนะครั้งนี้มันไม่ได้จบแค่คนตาย แต่มันลามไปถึงปากท้องระดับโลก จังหวัดดักลัก ชื่อเหมือนจะดักด่าน แต่จริงๆ คือเมืองทองคำของวงการกาแฟเวียดนาม ที่นี่ผลิตกาแฟโรบัสต้าป้อนโลกกว่า 80% ของประเทศ ปกติช่วงพฤศจิกายนแบบนี้ ชาวสวนต้องยิ้มแฉ่ง เตรียมเก็บเกี่ยวโกยเงิน แต่ปีนี้เจ๊งยับ ไร่กาแฟหลายร้อยเอเคอร์จมอยู่ใต้น้ำ จากที่เคยเก็บได้ 100% ตอนนี้เหลือแค่ 10-15% หายไปเกือบหมด คุณคิดดูนะ ชาวสวนลงทุนลงแรงมาทั้งปี เฝ้ารดน้ำพรวนดิน กะว่าขายรอบนี้จะเอาเงินไปใช้หนี้ ไปส่งลูกเรียน จบครับ น้ำมาตูมเดียว กาแฟเน่าคาต้น รายได้ 2-3 ปีข้างหน้า หายวับไปกับตา แล้วผลกระทบมันจะมาตกที่ใคร ก็ที่พวกเรานี่แหละครับ ราคากาแฟปีหน้าพุ่งแน่นอน เผลอๆ แพงกว่าทอง ใครกินกาแฟสดเตรียมตัวร้องไห้ได้เลย และประเด็นที่เดือดที่สุด เรื่องเขื่อน มันมีประเด็นดราม่าครับท่านผู้ชม ที่เขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำบาฮา มีรายงานว่ามีการปล่อยน้ำออกมา 10,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เฮ้ย 10,000 คิว มึงจะปล่อยน้ำหรือจะปล่อยจรวด ปล่อยมาขนาดนี้ ชาวบ้านข้างล่างจะเหลืออะไรครับ มันกลายเป็นคำถามตัวโตว่า นี่คือภัยธรรมชาติ หรือความผิดพลาดของการจัดการ น้ำเยอะจริงไม่เถียง แต่การบริหารจัดการน้ำแบบกลัวเขื่อนแตก เลยปล่อยน้ำมาฆ่าคนข้างล่างเนี่ย มันคุ้มแล้ววะ มันเหมือนคุณกำลังขับรถแล้วเบรกแตก แทนที่จะหักลงข้างทาง ดันหักพวงมาลัยกวาดคนบนฟุตบาทเรียบ แบบนี้เขาเรียกว่าซ้ำเติมครับพี่น้อง ชาวบ้านตาดำๆ รับเคราะห์ไปเต็มๆ ธรรมชาติลงโทษก็หนักพอแล้ว ยังมาเจอระบบจัดการแบบผีเข้าผีออกแบบนี้อีก น่าเห็นใจชิบหายเลยครับ
วิเคราะห์ความฉิบหาย และฝากถึงเพื่อนบ้านขี้เคลม มาวิเคราะห์กันแบบเนื้อๆ เน้นๆ ว่าทำไมรอบนี้เวียดนามถึงน่วมขนาดนี้ 1. ฝนตกแบบ God Mode 530 มิลลิเมตรใน 3 ชั่วโมง สถิตินี้คือบ้าบอคอแตก ระบบระบายน้ำเทพแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ 2. โดนคอมโบต่อเนื่อง เมื่อ 2 อาทิตย์ก่อน เพิ่งโดนไต้ฝุ่นยางิถล่มไป ยังไม่ทันจะซ่อมหลังคาเสร็จ ฝนชุดใหม่มาอีกแล้ว เหมือนโดนนักมวยแชมป์โลกต่อยร่วง แล้วกรรมการไม่นับ ปล่อยให้โดนกระทืบซ้ำ 3. เมืองมรดกโลกหอยอัน เมืองสวยๆ เก่าๆ เรียบร้อยครับ จมน้ำป๋อมแป๋ม มรดกโลกกลายเป็นมรดกน้ำไปซะงั้น
ทีนี้ขอแวะแควะเพื่อนบ้านหน่อยเถอะ มันอดไม่ได้จริงๆ ในขณะที่เวียดนามกำลังสู้อย่างถวายหัว ทหารเป็นหมื่นลงพื้นที่ รองนายกรัฐมนตรีบินฮอสั่งการ ผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ถ้าเหตุการณ์นี้ไปเกิดแถวๆ เพื่อนบ้านทางทิศตะวันออกของเรา ไอ้ประเทศที่ชอบเคลมเคลมน่ะ จะเป็นยังไง ป่านนี้คงไม่ออกมาช่วยน้ำท่วมหรอกครับ คงมัวแต่ยุ่งกับการจดทะเบียนเคลมน้ำท่วม เป็นมรดกชาติอยู่มั้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฝนตกหนักแบบนี้ ต้นตำรับมาจากกำแพงวัดเรานะ ดินถล่มแบบนี้บรรพบุรุษเราคิดค้นมาก่อน โถเอ้ย วันๆ ไม่ทำห่าอะไร จ้องแต่จะเคลมของชาวบ้าน พอเจอภัยพิบัติของจริงเข้าไป เงียบกริบ ดีไม่ดี ถ้าน้ำท่วมบ้านตัวเอง ก็คงจะไปโทษว่าไทยปล่อยของใส่ หรือเวียดนามทำคุณไสยใส่แง่ๆ คือเห็นเวียดนามเขาสู้แล้วก็นับถือใจครับ เขาไม่มานั่งโทษฟ้าโทษฝน หรือมานั่งเคลมว่าเรือกู้ภัยลำนี้เราสร้างก่อนใครในโลก เขาลงมือทำ เขาเอาคนรอดก่อน ไม่เหมือนบางประเทศแถวนี้ อุ๊ย พอพอ เดี๋ยวทัวร์ลง แต่ลงก็ดี จะได้ด่ากลับ ฮะ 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 กลับมาที่เรื่องจริงครับ นี่คือบทเรียนราคาแพงครับ การที่เวียดนามเจอหนักขนาดนี้ มันสะท้อนว่า climate change หรือโลกรวนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แล้วครับ ใครที่ยังคิดว่า โอ๊ย เรื่องไกลตัว มึงคิดใหม่ได้เลย ธรรมชาติมันไม่สนหรอกครับ ว่าคุณจะเป็นคอมมิวนิสต์ เป็นประชาธิปไตย หรือเป็นนักเคลมระดับโลก บทมันจะเอาตายมันเอาตายหมดครับ
บทสรุปและคำเตือนถึงไทย ก่อนจะสายเกินแก้ มาถึงโค้งสุดท้าย บทสรุปของเรื่องราวอันแสนหดหู่นี้ เราได้เห็นเนื้อแท้ของคนเวียดนามครับ ท่ามกลางความฉิบหายวายป่วง เราเห็นทหารเป็นหมื่นนายกระโดดลงน้ำ แบกคนแก่ออกจากบ้าน เราเห็นอาสาสมัครตั้งเตาทำข้าวกล่องแจก ทั้งๆ ที่บ้านตัวเองก็อาจจะจมอยู่ นี่คือความแข็งแกร่งของมนุษย์ครับ เวียดนามนี่เขาผ่านสงครามมาเยอะ เขาอึด เขาถึก เขาทน ล้มแล้วลุกไว อันนี้ต้องชื่นชมครับ ถึงบอลจะแพ้เราบ่อยๆ ก็เถอะ แซวๆ แต่สิ่งที่ผมอยากจะตะโกนใส่หน้าคนไทยทุกคนคือ อย่าประมาท คุณรู้ไหมว่าจุดที่เกิดเหตุที่เวียดนามกับจังหวัดนครราชสีมาบ้านเรา ห่างกันแค่ 250 กิโลเมตร เฮ้ย 250 โลนี่ขับรถแป๊บเดียวนะ ลมหายใจรดต้นคอแล้วนะเว้ย เราใช้อากาศก้อนเดียวกัน ลมมรสุมลูกเดียวกัน ถ้าวันนี้เวียดนามโดนพรุนขนาดนี้ คุณคิดว่าไทยเรารอดเหรอ อย่ามัวแต่หัวเราะเยาะหรือมองเป็นเรื่องไกลตัว ระบบจัดการน้ำบ้านเราดีกว่าเขาแค่ไหน ลองถามใจดู ท่อระบายน้ำที่อุดตันไปด้วยขยะ การก่อสร้างที่ขวางทางน้ำ ถ้าฝน 530 มม. ตกใส่โคราช ตกใส่กรุงเทพ ผมไม่อยากจะนึกภาพ คงได้พายเรือขายก๋วยเตี๋ยวกันหน้าพารากอนจริงๆ แน่
สุดท้ายนี้ขอฝากไว้ให้คิด ภัยพิบัติครั้งนี้ของเวียดนามคือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงที่ธรรมชาติส่งมาถึงเรา เลิกทะเลาะกันเรื่องไร้สาระ เลิกสนใจไอ้เพื่อนบ้านขี้เคลม แล้วหันมาดูท่าน้ำบานหน้าบ้านตัวเองซะ เพราะเมื่อถึงเวลาที่ธรรมชาติเอาคืน มันไม่มีการเจรจาต่อรอง ไม่มีบัตร VIP และไม่มีใครรอด ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องชาวเวียดนาม และขอให้คนไทยตื่นจากความประมาทได้แล้วครับ ก่อนที่น้ำตาจะท่วมเมืองแทนน้ำฝน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จบแบบกระแทกกระทั้น
จีนวิ่งผ่านคลองฟูนันมา พอจะออกทะเล อ้าว ออกไม่ได้ติดด่านเวียดนาม ก็ต้องเลี้ยวขวามาทางตราดทางจันทบุรี สภาพนี้มันคือคลองตันชัดๆ ตันทั้งทางกายภาพ ตันทั้งทางยุทธศาสตร์ งานนี้ต้องบอกว่ากัมพูชาโดนสอนมวยเรื่องภูมิรัฐศาสตร์แบบจัดหนัก คิดแต่จะเอาชนะ คิดแต่จะยิ่งใหญ่ แต่ลืมดูว่าตัวเองเป็นแค่ประเทศปลายน้ำที่ยังไงก็ต้องพึ่งพาเพื่อนบ้าน การจะมาทำตัวกลาง สร้างคลองตัดหน้าชาวบ้าน โดยไม่ดูตาม้าตาเรือ ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาเละเทะแบบนี้แหละครับ แล้วที่ฮาคือกัมพูชาเคยเคลมโน่นเคลมนี่ เคลมวัฒนธรรม เคลมกำแพงวัด เคลมมวยไทย ตอนนี้อยากจะบอกว่าเชิญเคลมคลองเน่าๆนี้ไปคนเดียวเลยจ้า พี่ไทยไม่แย่ง เพราะสิ่งที่พี่ไทยจะได้มันหอมหวานกว่าคลองนั่นเยอะ อยากรู้ไหมครับว่าไทยเราได้ประโยชน์อะไรบ้าง บอกเลยว่างานนี้กินนิ่ม ไม่ต้องขุดดินสักก้อน ไม่ต้องลงทุนสักบาท แต่กำไรเนื้อๆ ไปฟังต่อให้ชื่นใจในพาร์ท 4 เลยครับ
เวียดนามเอาคืน กำแพงมรณะ ถมทะเลปิดปากซอย โหดสัสรัสเซีย มาต่อกันให้ไว หลังจากที่กัมพูชาทำทรงเก๋า ไม่ฟังคำเตือนใคร เดินหน้าขุดคลองฟูนันแบบเชิดเชิดเริดเริด กะว่าจะให้โลกตะลึง หารู้ไหมว่า เวียดนามเขาไม่ได้นั่งนิ่งดูดกาแฟเฉยๆนะครับ ในขณะที่กัมพูชากำลังโม้เหม็นเรื่องโปรเจกต์พันล้าน เวียดนามเขาหงายการ์ดกับดักที่เตรียมไว้ออกมาตูมเดียว กัมพูชาถึงกับจุกจนพูดไม่ออก เรื่องของเรื่องคือ มีภาพถ่ายดาวเทียมกับข้อมูลวงในหลุดออกมา ซึ่งเวียดนามคงตั้งใจปล่อยแหละ ว่าตอนนี้เวียดนามกำลังดำเนินโครงการยักษ์ชนยักษ์ นั่นคือการสร้างถนนเชื่อมต่อจากแผ่นดินใหญ่ไปยังเกาะเตียนไห่ไอแลนด์ ฟังดูเหมือนสร้างสะพานชมวิวใช่ไหม โนครับ นี่ไม่ใช่สะพานแขวนสวยๆ ให้คนไปถ่ายรูป แต่มันคือการถมทะเล สร้างเป็นคันดิน เป็นถนนขนาดยักษ์ ความยาวระห่ำถึง 47 กิโลเมตร พระพระ 47 กิโลนี่ขับรถยังเมื่อย แล้วประเด็นที่พีคที่สุด ที่ทำให้ชาวกัมพูชาต้องร้องเจี๊ยกคืออะไรรู้ไหมครับ ไอแนวถนนถมทะเลเส้นนี้ มันดันตั้งขวางลำปากทางออกสู่ทะเลของคลองฟูนัน แบบพอดิบพอดี เหมือนรู้ล่วงหน้า เหมือนเอาไม้บรรทัดไปทาบแล้วขีดเส้นแดงทับหน้าประตูบ้านกัมพูชาเลย ลองจินตนาการตามนะครับ กัมพูชาอุตสาห์ขุดคลองมา 180 กิโล เหนื่อยแทบตาย หมดเงินเป็นภูเขาเรากา หวังว่าพอถึงปลายทางจะเจอน้ำทะเลสีคราม เรือสินค้าวิ่งฉิว แต่พอเรือแล่นมาถึงปากอ่าวปุ๊บ พาง เจอกำแพงเวียดนามขวางอยู่เต็มตา มันไม่ใช่แค่กำแพงกั้นน้ำ แต่มันคือกำแพงกั้นอนาคตครับ เวียดนามเล่นบทวิศวกรสายโหด ไม่ต้องส่งทหารไปยิง ไม่ต้องประท้วงหน้าสถานทูต แค่ถมดินสร้างถนนในเขตบ้านตัวเอง ย้ำว่าในเขตเขา กัมพูชาเถียงไม่ออก แต่ผลกระทบทางยุทธศาสตร์คือ ขังกัมพูชาให้อยู่ในกะลาเหมือนเดิม สมน้ำหน้า เอ้ย น่าเห็นใจเขานะครับ เสียงสูง คือกัมพูชาคงลืมดูแผนที่ หรือไม่ก็มั่นหน้าเกินไปว่าเวียดนามคงไม่กล้า แต่โทษทีครับ พี่เวียดเขานักเลงจริง เจ็บจริง ไม่ใช้สแตนด์อิน งานนี้บอกเลยว่าโปรเจกต์พันล้านของท่านฮุนเซนกำลังจะเป็นอนุสาวรีย์แห่งความล้มเหลว เพราะต่อให้ขุดเสร็จ เรือสินค้าลำใหญ่ๆ ก็ออกไม่ได้ มันตื้นเขิน มันติดกำแพง มันไปต่อไม่ได้ แล้วเรือพวกนั้นจะไปทางไหน ถ้าออกตรงๆ ไม่ได้ มันก็ต้องมีทางเลี่ยงใช่ไหมครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่ฟ้าประทานพรมาให้ไทยประเทศ เมื่อเวียดนามปิดประตูหน้า เรือทั้งหลายก็ต้องหาประตูข้าง และประตูข้างบานนั้น มันเปิดอ้าสารออยู่ที่บ้านเรา เตรียมตัวรับความฟินในพาร์ท 3 ครับ เมื่อความหายนะของกัมพูชากลายเป็นขุมทรัพย์ของไทยแบบที่เราไม่ต้องออกแรงสักอะ
รูเท่าหลอดดูดยาคูลท์ นักวิเคราะห์ และนักเลงคีย์บอร์ดอย่างผม มองขาดเลยว่าเมื่อโครงการนี้เสร็จ เรือสินค้าขนาดใหญ่ ลืมไปได้เลยครับ ไอ้พวกเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ยักษ์ เรือน้ำมันลำบึ้มๆ ที่กัมพูชาฝันว่าจะให้เข้ามาเทียบท่า หมดสิทธิ์ ขนาดเรือที่จะผ่านได้อาจจะเหลือแค่เรือประมงลำน้อยๆ หรือเรือแจวพานักท่องเที่ยวชมวิว ส่วนเรือสินค้าขนาด 50,000 DWT ขึ้นไป ที่หวังจะขนของจากจีนมาลงกัมพูชาต้องทำยังไงครับ นู่นน่ะฮะพี่น้อง ต้องอ้อมครับ ต้องอ้อมเกาะฟูกวก อ้อมโลกเอาไปอีก 80 ถึง 120 กิโลเมตร คุณอาจจะถามว่า เฮ้ย อ้อมนิดหน่อยจะเป็นไรไป โธ่ ในโลกโลจิสติก ระยะทางคือเงิน เวลาคือทอง การต้องอ้อมไกลขนาดนั้น บวกกับความเสี่ยงคลื่นลมที่เพิ่มขึ้น มันทำให้ค่าขนส่งต่อตู้คอนเทนเนอร์พุ่งกระฉูด นักวิเคราะห์ประเมินว่า ต้นทุนจากสีหนุวิลล์ไปสิงคโปร์อาจแพงขึ้น 8
10-12% แล้วไงต่อ พอค่าส่งแพง ใครจะอยากมาลงทุน นักลงทุนจีน นักลงทุนต่างชาติ เขากดเครื่องคิดเลขปุ๊บ เขาก็ร้องยี้ปั๊บ จะไปตั้งโรงงานในกัมพูชาทำไม ในเมื่อส่งของออกยากชิบหาย ไปตั้งที่เวียดนามหรือไทยดีกว่าไหม นี่แหละครับ การฆ่าตัดตอนทางเศรษฐกิจแบบนิ่มๆ แต่เจ็บลึก มาถึงจุดพีค คลองฟูนันเตโช ความหวังของหมู่บ้าน กัมพูชาอุตส่าห์กู้เงินจีนมา 1.7 พันล้านดอลลาร์หนี้บานเบอะเพื่อขุดคลองนี้ หวังจะประกาศอิสรภาพทางน้ำ ไม่ต้องพึ่งปากแม่น้ำโขงของเวียดนามอีกต่อไป กะว่าขุดเสร็จปุ๊บ ฉันจะเป็นเสือตัวที่ 5 ของเอเชีย แต่พอเจอเวียดนามวางการ์ดสะพานปิดอ่าวเข้าไป คลองฟูนันกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นคลองตันทันที ไม่ใช่คลองตันพระโขนงนะ คือมันขุดมาแล้วออกทะเลไม่ได้สะดวกเหมือนที่คิด เปรียบเหมือนคุณทุ่มเงินซื้อรถเฟอร์รารี่มาขับ แต่เพื่อนบ้านเอารถ10 ล้อมาจอดขวางหน้าบ้าน ให้คุณขับออกได้แค่ทางลูกรัง แล้วเฟอร์รารี่มันจะวิ่งยังไงไหว คลองฟูนันที่วาดฝันว่าจะเป็นเส้นทางไหมทางทะเล จะกลายเป็นแค่คูน้ำระบายน้ำเสีย หรือเอาไว้ให้คนกัมพูชาพายเรือเล่นแก้เซ็ง เพราะมูลค่าเชิงยุทธศาสตร์มันหายวับไปกว่าครึ่ง สินค้าลงมาถึงปากอ่าว เจอโครงสร้างเวียดนามดักหน้า อ้าว ไปไม่ได้ว่ะ ต้องเลี้ยวกลับ หากลิ้งลิงกับหมาเลยครับงานนี้ ผมบอกเลยนะ นี่คือตลกร้ายระดับชาติ กัมพูชาที่ชอบเคลมทุกอย่างบนโลก เคลมมวยไทย เคลมชุดไทย เคลมวัฒนธรรม แต่สิ่งที่เคลมไม่ได้คือ ภูมิศาสตร์ ธรรมชาติและขีดเส้นมาแล้วว่า กัมพูชาเป็นประเทศที่เกือบจะไม่มีทางออกทะเล landlocked แล้วพอยิ่งเจอเวียดนามเล่นบทโหดแบบนี้ มันยิ่งตอกย้ำสถานะประเทศปิดเข้าไปอีก สมน้ำหน้า เอ้ย น่าเห็นใจเขานะครับ <laughs> วางแผนมาดิบดี เจอเวียดนามซ้อนแผนทีเดียว ไปไม่เป็นเลย มัวแต่ไปเต้น TikTok เคลมวัฒนธรรม จนลืมดูแผนที่ว่าเพื่อนบ้านเขากำลังเทปูนปิดประตูบ้านแล้ว part ต่อไปเรามาดูตัวละครลับระดับบอส ว่างานนี้พี่จีนจะทำหน้ายังไง เมื่อลูกรักสองคนตีกัน แต่ตัวเองดันเจ็บตัวทั้งขึ้นทั้ง
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ